วันนี้เปิดศึกให้เจอกันเลยนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โห แต่อายุนะคะมีความต่างกันนะคะ
ต่างกันเจ็ดปีด้วยกันนะครับ
เจ็ดปีอีกแล้วนะคะ
นักเรียกว่านักเรียนทั้งคู่นะนักเรียนเล็กเจอนักเรียนโตครับ
เป็น โอ้โห ไม่รู้ว่าโตหรือเล็กเนี่ยจะอยู่จะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ครับ มุมแดงนะครับโอ้โหดูครับ หลังนี่โอ้โหสักลายซะสวยเลยครับ Thanachok แก้วเกิดครับ
นะคะ ขวาซุปเปอร์อิสระยิมนะคะ
ครับ ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ วชิรวิทย์สอนทวีจากมวยไทยแอคทีฟนะครับ
ค่ะ กรรมการทำการบอกกฎกติกานะคะ ฝ่ายแดงน้ำเงินนะคะ ค่ะ ก็เข้ามุมนะคะ ทำการถอดมงคล
ก็ในการแข่งขันของนักกีฬาชายเนี่ยก็จะ ชกกันยกละสองนาทีนะครับ
ค่ะ
คือจะต่างกับของนักกีฬาหญิงนะนักกีฬาหญิงเนี่ยจะชกกัน ยกละหนึ่งนาทีครึ่ง
หนึ่งทีครึ่ง
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างมีความหลงไหลในกีฬาหมัดมวยจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ กรรมการสับชกแล้วค่ะ
เริ่มยกหนึ่งถีบนำก่อนเลยครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ธนโชค Thanachok เดินก่อนเจอสาดแข้งขวาไปครับ
ขวา
วชิรวิทย์
โอ้โห มีถีบนำค่ะ คุณ ยังไง คุณวัชราวิทย์จะแก้เกมยังไง อ่ะ ถีบนำขวาไปค่ะ
มาถึงก็บูก่อนเลยครับในช่วงครึ่งนาทีแรกโอ้โห
โอ้โห โอ้โห มีหมัดหลังด้วยนะ โอ้โห
หมัดหลังแต่ยังดีนะที่ไม่โดนนะถ้าโดนไปนี่
นะคะ คีบมาแทงหรือเปล่าอะ คีบมาแทงไหมลูกนี้
เต็ม
อ่า ไม่ค่ะ กรรมการแยกค่ะ กรรมการยังไงคะ ยังไง ขจับหลุดไหม อ่ะ กรรมการสั่งชกค่ะ อ่า ยังกันได้อยู่นะคะ อ่ะ คุณ Thanachok
อืม
เข้ามาโดนหักไป นะคะ หักอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะทุ่มไม่ได้นะครับในกีฬามวยไทย
ชกค่ะ
โอ้โหมีซ้ายขวา
อ่า คุณธนโชคหมัดไปเลยค่ะ สองหมัดหนึ่งสองไปเลย
อืม
ดันกันอยู่นะ กำลังล็อกเข้าวงในจะตีได้ไหมครับ จะตีได้ไหมครับ อ่า คุณวัชระจะโต้ได้ไหมครับ
อ้าว
โอ้โหโดนเข้าไปครับโดนหมัดคุณธนโชค
โอ้โห เต็มเต็ม
ธนโชคกันหน้าครับ เบี่ยงออกกรรมการกดแยกค่ะ โอ้โห เอาแล้วค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โห มีเป่าปากนะ
มีเป่าปาก
<laughs> มีเป่าปากนะเมื่อกี้
แม่มีเป่าปากแล้วพูดโอ้โห
โอ้ อืมอ่ะ
<chuckles>
กรรมการแยกค่ะ
เออ
อ่ะ ยังไงคะคุณ Thanachok อืม ยังไงคะ โดนแข้งของคุณวชิรวิทย์ โอ้โห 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 นะคะ คุณวชิรวิทย์ก็ยาวกว่านะคะ
อื้อฮื
โอ้โห
อ
นิดเดียวค่ะ เฉียวหน้าไปนิดเดียวนะคะ
แม่ คือเรียกว่าแค่เริ่มก็หวาดเสียว จบยกก็หวาดเสียวครับอื้อฮือ
หวาดเสียวนะคะ
คู่นี้
โอ้โห เร็วกันจริงๆค่ะ
ก็เรียกว่าการออกอาวุธอะไรต่างๆ ดูแทบไม่ทันเลยครับ ไวมากครับ คือดูไม่ทันนี่คือตรงไม่ทันว่าแม่นหรือเปล่าครับ อื้อฮือ
<laughs>
พอได้ดูไฮไลท์ในยกแรกนี่ต้องบอกว่า
ค่ะ
อื้อฮือ อาวุธของ Thanachok แก้วเกิดมุมแดงเนี่ย อื้อฮือ ดูจะเข้าเป้ามากกว่านะครับ คุณแพรพลอย
ค่ะ ก็คุณวชิรวิทย์มีการตั้งรับนะคะ ก็มีการโต้ตอบไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายกสามเนี่ยจะแก้เกมได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะคะ
อื้อฮือ
อ่า อันนี้พี่เลี้ยงก็กำลังทำการนวดอยู่นะ กำลังบอกแผนอยู่ว่ายังไงยังไงดีนะคะ แต่ดูแล้วสูสีค่ะ
เรียกว่าความไวนี่ อื้อฮือ ไวทั้งคู่
เร็วทั้งคู่นะคะ อ่า นักเรียนนักเรียนด้วยกันนะคะ
นักเรียนเล็กเจอนักเรียนโตฮะ
อืม ค่ะ
แต่ดูแล้วเหมือนตอนนี้ อืม นักเรียนโตดูจะเป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบมากกว่า
<laughs>
<chuckles>
ค่ะ อ่า นะคะ เรามาดูกันนะคะ มวยสามยกนี่คาดการณ์ไม่ได้เหมือนกันนะเผื่อพลิกขึ้นมาน็อกขึ้นมา
คือ คาดการณ์ไม่ได้จริงๆ ใช่ครับ
นะคะ
ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้เห็นบ่อยครั้งเหมือนกันครับ
ค่ะ
ต้องมาดูครับว่ายกที่สองเนี่ยทางมุมน้ำเงินอย่างวชิรวิทย์สอนทวีเนี่ย ทางเทรนเนอร์จะแก้เกมมาอย่างไงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายกแรกเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์ของมุมน้ำเงินค่อนข้างจะเป็นรอง
ค่ะ โอ้ นะคะ ตีเล็กตีใหญ่แล้วนะคะ
ครับ
ตีตัดตีอ่ะวันนี้อ่ะ ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ทางแฟนเพจสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ในเพจของ Matdet Fight นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักพากย์ก็ได้ค่ะ นักมวยก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่า เราจะได้มีการจัดแข่งขันรายการนี้
ไปเรื่อยๆอ่าแน่นอนครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า มวยชมฟรีนะคะ นักมวยได้ขึ้นมาโชว์อาวุธกันนะคะ ที่ผ่านเวทีมาตรฐานอย่างนี้นะคะ
ครับ
ไม่ได้มีบ่อยๆจริงๆค่ะ
สถานที่จัดก็ดีด้วยนะครับ อื้อฮือ
และเชื่อว่าแพทย์ถ่ายทอดสดไปน้องๆหรือพี่ๆหลายๆคนที่เข้าไม่ถึงเนาะ
ครับ
หนูว่าถ้ามีอีก
ใช่ อืม
ล้นแค่นี้ก็ที่ถามเข้ามาก็แบบว่าเกือบสองร้อยคู่อะค่ะนี่คือคัดออกไปแล้วที่เหลือแบบ
ล้นฮะ จริงฮะ
ตัวเน้นๆเลย
คัดเฉพาะเด็ดๆมา
ใช่ค่ะนี่ขนาดเราแบบโอ้โหไฟครั้งแรกนะคะที่จัดรายการ Matdet Fight เนี่ยถ้ามีครั้งที่สองพลอยว่าแน่น
แน่นทั้งทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็แน่นทั้งเวทีจริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่อย่าลืมนักพากย์นะคะแพรพลอยกับคุณตี
ครับ
นะคะ <laughs> เราเริ่มไปทางขายแล้วอ่ะนะคะเดี๋ยวกลับมาชมกันนะคะยกต่อไปกรรมการครูแก้วนะคะยิ้มใหญ่เลยนะคะอ่ากรรมการตับชกแล้วนะคะ
<laughs> โอ อ่า มาครับลุ้นกันต่อครับ ยกที่สองครับ
อ่าค่ะ รอบนี้คุณวชวิทย์โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
ขาลงไปค่ะไม่เป็นไรค่ะหักชกใหม่ค่ะมาแก้เกมมาค่ะล็อกจะตีไหมจะตีโต้ไหมไม่ตีค่ะกรรมการกดแยกค่ะยิ้มให้กล้องอีกหนึ่ง
อื้อหือ <laughs>
โอ้โหต่อยแล้วยัง entertain คนดูอีกนะคะเอากันเอาไว้กันเอาไว้กรรมการจับแยกค่ะไม่ตียังไงกดอีกยังไงคะตีไหมคุณ Thanachok ตีไหมคุณวชวิทย์ตีไหมตี
เอ้ย เอาแล้วตีแล้วเข่าซ้าย
เอาแล้วค่ะมาแล้วค่ะดันออก
เข่าซ้าย Thanachok
โอ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะคะหลังขาไม่ได้นะคุณ Thanachok
อื้อหือ รวบสักทีหนึ่ง อื้อหือ
ผิดกติกากรรมการสั่งชกค่ะเตือนไปแล้วอ่าเข้าใหม่ตีค่ะคุณวชิรวิทย์ยังไงหันหลังค่ะทำการจับแยกค่ะเตือนนะคะเวลาชกห้ามหันหลังให้คู่ต่อสู้เด็ดขาดนะคะจะเป็นอันตรายอย่างมากนะคะคุณวชิรวิทย์จะหักจะหักคุณ Thanachok โอเคกรรมการจับแยกค่ะ
อืม หักไปหักมาครับเพิ่ง
หักมาเริ่มจะหมดกันทั้งคู่แล้วนะ
เพิ่งได้เห็นการตีเข่าไปครั้งเดียวฮะเน้นๆ
โอ้โห
อื้อหือ
โอ้โหหมัดฮุกไปนะคะคุณ Thanachok ยังไงครับหมุนกันไปกดลงมาได้ไหมไม่ได้กรรมการจะจับนะครับกรรมการกดโอเคอ่ะแยกค่ะชกอ่ากรรมการเริ่มเร่งแล้วออกอาวุธหน่อยคุณ Thanachok กดลงมากดคนวชินลงมาลงไหมลงไหมกรรมการกดแยกก่อนค่ะอ่าออกมาเอ๊ะ
อืม อื้อหือ ยกที่สองนี่หนักไปทางกรรมการแยกนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณ Thanachok ก็ entertain อย่างเดียวเลยนะคะโอ้โหหมัดขวาเข้าไปหน้าโอ้โหมีแทงขวาไปอีก
โอ้โห
ยังไง
เต็มเต็มครับ
ยังไงโอ้โหยังไม่นับอย่าหันหลังอ้าวกลับมาชกต่อเลยค่ะโอ้โหระฆังก็ถือว่าปลายยกสุดท้ายนี่คุณ
จบ
Thanachok นี่หมั่นเขี้ยวยังไงไม่รู้กับกับรุ่นน้องเนี่ย
อืม คือเร่งทำแต้มก่อนเลยครับ
โอ้โห
อื้อหือ คือช่องทางไหนมีโอกาสรีบฉวยโอกาสก่อนเลยครับโอ้โหคุณธนโชคนะครับมุมแดง
น้องเล็กว่ายังไงคะเนี่ย จะแก้เกมในยกที่สามได้หรือไม่ นะคะเอาใจช่วยค่ะ
แหมเมื่อสักครู่นี่รอยยิ้มของคุณธนโชคนี่พอจะทำให้คุณแพรพลอยหวั่นไหวได้หรือเปล่าครับ
โอ้โห กระชากใจมากเลยนะคะ
<laughs>
โอ้โห อยากกระชากรอยยิ้มเข้ามาเห็นชัดๆเหลือเกินนะคะคุณธนาโชค
ครับ โอ้โห
ยิ้มจริงใจจริงๆค่ะ
<laughs> ครับ
นี่ต้องเป็นคุณธนาโชคเนี่ย ยิ้มจริงใจแล้วนะคะฉายานะคะ ไม่ใช่ขวาซุปเปอร์อิสระยิมแล้วนะคะเนี่ย โห คุณวชิรวิทย์จะยังไงดีคะในยกนี้นะ ต้องแก้ต้องเดินแล้วนะคะ ยกสามนะคะ เราจะรอรับไม่ได้แล้วนะคะ
คือ คือต้องบอกว่ายกสองประเดิมสวยนะเริ่มจากถีบถีบร่วงไปก่อนนะฮะ
ค่ะถีบ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็เรียกว่าหนังคนละม้วนเลยครับ
ค่ะ
แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยยังยืนระยะได้กันต่อใน
ค่ะ
เพื่อที่จะสู้กันต่อในยกที่สามได้ก็ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจแล้วก็พละกำลังนี่ใช้ได้เหมือนกันครับวชิรวิทย์สอนทวีครับมุมน้ำเงิน
ค่ะถือ ถือว่าการฟิตซ้อมเขานี่ถึงนะคะ
ครับ
ถึงจริงๆนะคะ เพราะว่ายกหนึ่งของเรา สอง นาทีนะคะ สำหรับนักมวยชายนะคะ
คือความรู้สึกของตัวนักกีฬาเนี่ยสองนาทีเปรียบเหมือนสองปียังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ระฆังจะตีนะคะ <laughs> โอ้โห
<laughs> ครับ
อ่ะ นะคะ ตรวจอุปกรณ์ในยกสามค่ะ อ่า โอเคค่ะ กรรมการสั่งชกค่ะ
เอาละครับ ยกตัดสินแล้วนะครับยกสุดท้ายยกที่สามครับ
โอ้โห จะมองหน้ากันไม่ได้แล้วนะ ออกได้ต้องออกเลยค่ะ
สองนาทีนับจากนี้ครับ ใส่ให้สุดตัวครับ
โอ้โห คุณธนาโชคเดินบวกหมัดค่ะ วชิรวิทย์ยังไง ตีเข่าไหม มีการกดลงมานิดนึง กรรมการต้องทำการแยกแล้ว โอเค ยังตีไม่ได้นะคะ กดช้ากรรมการแยกนะคะ ตีช้ากรรมการแยกนะคะ อ่ะ คุณธนาโชคกดลงมาตีไหม อ่ะ คุณวช-วชิรวิทย์กันไว้ยังไง โอเค กรรมการแยกค่ะ
แบบนี้ต้องแยกครับ
แยกค่ะหน้าเข้าเชือกเลยค่ะ
ตัวนี่จะ ใช่ตัวจะหลุดออกจากเวทีอยู่แล้วครับ
<laughs> ค่ะ แต่คุณ Thanachok เหมือนฟิตพักๆฟิตพักๆนะคะ
เออ
แต่คุณวชิ คุณวชิรวิทย์ยังไงยังไงคุณวชิรวิทย์ต้องตั้งการ์ดแล้วนะต้องตั้งการ์ดแล้วกอดกันแล้วค่ะยังไง
อุ้ย
กอดกันแล้วต้องตีนะต้องตีนะไม่งั้นกรรมการแยกโอ้
เมื่อสักครู่นี่เจอหมัดของ Thanachok เข้าไปนี่
โอ้โห มีมึนเลยค่ะทีนี้คุณวชิ
มีเมาครับโอ้โหแถมอีกหมัดหนึ่ง
โอ้โหคุณวชิรวิทย์ยังไงฮะจะยืนอยู่ไหมอยู่ กดลงมากดเอาไว้ก่อน นะคะ
ซื้อเวลาก่อนครับวชิรวิทย์
ซื้อเวลาเลยค่ะยังไงดี รุ่นพี่มาหนักเลยนะคะวันนี้อ่า Thanachok มีการยกบังนะคะโอ้โหแลกกันเลยฮะอ้าว
โอ้โห กัน
เตะขวาคุณวชิรวิทย์ยังไง กดลงมา กดโอเคโอ้โห ยังไม่ตีเนี่ย มีเข่าเสริมไว้นี่ได้เลยโอ้โห
จิ้มซ้ายเต็มหน้าเมาแน่ๆ
เมาหมัดไหมคะ เมาไหมเมาไหม ยังไงตีได้ไหม โอ้โห นะคะกรรมการจับแยกออกมานะคะ ยังไงยังไงอีกทีบคุณวชิรวิทย์ทีบ โอเคหมดยกค่ะ
อืม ก็จบยกที่สามไปนะครับ เหมือนต่างฝ่ายต่างรู้ตัวครับกอดกันฮะ
ค่ะ
ผ่านสามยกมาเนี่ยต้องบอกว่าเหนือกว่าจริงๆครับสำหรับมุมแดงครับ Thanachok แก้วเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คู่ของทาง Thanachok แก้วเกิดกับทางวชิรวิทย์สอนทวีเนี่ยต้องบอกว่าผ่านสามยกมาเนี่ยเหมือนทาง Thanachok จะมันอยู่ข้างเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้โหคุณ
แต่ว่า ผู้ชนะคือวชิรวิทย์สอนทวีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความที่อาวุธน่าจะเข้าเป้ากว่า
ครับ
นะคะแล้วก็
แล้วก็ แล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของรายละเอียดการให้คะแนนเนี่ยผู้ตัดสินก็จะให้คะแนนในนอกจากการชกเกมรุกและเกมรับก็ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถึงมีการถอยแต่ตั้งรับและโต้ตอบได้ดีก็ถือว่าคนถอยได้รับคะแนนไปนะคะ
ครับโอ้โห
อ่านะคะ